เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูน้ำตกแม่ยะลุยนี่มีกระโปรงด้วย นี่เป็นป่าธรรมชาติมากเลย ไปน้ำแล้ว
น้ำตกแม่ยะนี่อยู่ที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีมอสขึ้นด้วยทุกคนจำ
จากลานจอดรถเดินมาประมาณหกร้อยเมตร
ร้อยเมตรเราต้องพุ่ง อุ้ยมีต้นไม้ของด้วยอ่ะ สวย ถ้าทุกคนมาเองทุกคนจะได้กลิ่นธรรมชาติ
เป็น นี่เป็นต้นไผ่ ต้นไผ่เลย
ต้นไผ่เยอะมาก ต้นไผ่ แต่เราอดเล่นน้ำนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เอา ว่ายน้ำมัน ไหว เหนื่อยไหม ใจมากเลยยอดมากทุกคน วันนี้นะ หน่วยอะไรพิทักษ์น้ำตกแม่ยะ ระวังตื้นนะมันมีมอส นี่ทุกคน นี่มอส
การน้ำอยู่ในระดับอะไร อันตรายปะ
นี่ไง
แปลว่าห้ามลงเล่นน้ำนะคะ
เพราะน้ำมันไหลแรงมาก
ใช่ ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำ น้ำก็จะแรง
โหมีห้าชั้นเลยเหรอทุกคน เราลองเป็นแบบใกล้ๆนะ ก็บอกเร็ว
ถ่าย ตอนนี้ล้มไปแล้วหนึ่งนะคะ ตูดเลอะเลย
เก๋แล้ว
<laughs> อ่านี่ขึ้นมานี่
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแม่ยะแล้วนะทุกคนสวยแล้วก็สูงด้วย ดูทุกคนตูดเลอะมากเลย ดู ลุงทะลึ่งไปยืนอยู่ตรงนั้นนะทุกคน
แต่เราอดเล่นน้ำเลยทุกคนเพราะว่า ว่าห้ามลงเล่นน้ำนะคะ เป็นไงคะ ลงไปเล่นน้ำตก
สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นที่สุดอ่ะ
ตอนเล่นสดชื่นแล้วตอนนี้
สดชื่น
ไม่หนาว
ไม่หนาว
ห้ามปักสัน
อ่ะ
<laughs> โอเค
ไม่หวังสั่น
อ่า ได้ค่ะ
<laughs>
อย่าปักสัน หกร้อยเมตรถึงรถไป
ไอ้นี่ล้มใช่ไหมทุกคน อันเนี้ยถลอกเลย
ได้ ต้องระวังนะคะ
ไอ้นี่
ใช่ไหม
ลุงบอกว่าปรับสองพันบาท ทุกคนถ้ามาที่นี่นะเตือนไว้สองข้อก็คือหนึ่งต้องระวังด้วยนะทุกคนระวังลื่นสองอยู่ใกล้ๆผู้ปกครองนะคนเดี๋ยวหาย หายในนี้แหละได้เล่นน้ำยาวเนี่ยทุกคนเราเจอหมู่มวลมดป่า ทุกคนจริงๆอ่ะโอ้อุ้ยยาวไปถึงนู่นเลย
อืม
ยาวมาไปนู่นด้วยนะดู
อืม
มดกัดเจ็บปะเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่อย่าลอง
เฮ้ยมีสู้มีสู้ทุกคน
ที่
ไปไปไปโอ้ชิ้นใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยนะเราเนี่ย ทุกคน
เนาะเขาก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ยืนรออยู่ข้างๆใช่ไหมแล้วตรงกลางก็เดินกันเป็นสาย
สังเกตไหม อืม อืม
เออแปลกเนาะ อ่ะไหนเดินเดินตามไปดูดิ
อันนี้ ไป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  เขาไปฝั่งนู้นแต่เราไปฝั่งนี้
อ่ะไหนๆเราก็พูดเราเจอมดแล้วเราก็เลยพูดถึงเรื่องมดกันหน่อยสิคะ
อันนี้ หนูเมื่อกี้เป็นมดงานทุกคนมดงานก็คือมดที่ออกมาหาอาหารให้ราชินีกินนะทุกคนก็ มดงานมีหน้าที่พวกแบบเอาขยะไปทิ้งนอกรังแล้วก็เอาอาหารมา
มดมีขยะออกมาทิ้งนอกรังด้วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ พอเวลาเขากินของแล้วมีเศษอ่ะเขาก็จะเอาอาหารในรังของเขาอะออกไปทิ้งข้างนอก
เพิ่งรู้นะเนี่ย อ๋อ อ๋อ
อย่างที่สองก็คือ เขาอะจะเอาอาหารพอได้อาหารใช่ไหม
อืม
เขาก็เอาไปป้อนราชินีเพราะว่าราชินีมันจะมีมดงาน
ทำไมราชินีขี้เกียจต้องป้อนด้วยโอ้
โอ๊ย
โอเคโอ้ยฝนตกรีบขึ้นรถกัน
พุทธพุทธ